คำเตือน คลิปวีดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมอัญมณีแห่งความรุ่งเรืองนะครับผมหรือที่เรียกกันว่าเกมหีบสมบัตินะครับผมเกมหีบนั่นเองของค่าย พี จี นะครับคุณผู้ชมฮะมาวันนี้จะมาลองทุนน้อยๆนะผมนะสักสามร้อย bet เบาๆไปที่สามนะครับผมนะ auto ล้างเกลือไปสิบทีนะคุณผู้ชมฮะมาดูนะผมว่า bet น้อยๆทุนน้อยๆจะแตกดีหรือเปล่านะครับผมดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมนะถ้าแตกยังไม่ถูกตาถูกใจก็กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะท่านผู้ชมฮะเอ่อถ้าวันไหนแบบเจอเกมแบบแตกตาถูกแตกถูกตาถูกใจนะผมค่อยไปลองไปตามกันดูได้นะผมที่ลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมกับเกม Jewelry Auto สิบเทแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ลุ้น scatter ดอกนี้ว่ายังไง ปาบเข้าให้สวยงามไม้มานะฮะท่านผู้ชมฮะ <laughs> เฮ้ยมาดีว่ะหนึ่งทีสุดท้ายก็ได้ลุ้นนะ ไม่มานะฮะไปไปกดเองเรื่อยๆแรงๆละแล้วกันนะท่านผู้ชมฮะ มายังไงเกมนี้ผมแทบไม่ค่อยได้เล่นเลยมั้งครับผมนะอุ้ยยังไงมาดอกนี้เท่าไหร่ว่ามา ปาบอืม รู้สึกคิดถึงนะผมเลยอยากมาลองดูว่ามันจะแบบ จะโบบะเหมือนตอนที่เล่นครั้งก่อนหรือเปล่านะฮะผมนะ ครั้งก่อนแตกแล้วก็มาไม่แตกแล้วก็มารอบนี้นะท่านผู้ชมฮะนะฮะผมมาดูอันนี้ก็ครั้งแต่เล่นบ่อยนะผมนะแต่ว่าล่าสุดก็คือ ไม่แตกนะผมแล้วก็มาเล่นอีกนะครับท่านผู้ชมฮะแต่ว่าเล่น bet ประมาณสิบนะท่านผู้ชมฮะ เออนะครับผมเกมนี้ scatter สี่ตัวนะผมถ้าเอ้ยสามตัวนะผมถ้าใครแบบยังไม่เคยเล่นนะฮะเกมหีบสมบัติมาเถิด come on ไม่มาว่ะ นะมาโอ้โหมันขยันซะเหลือเกินนะครับผม มา ขยันล่อเหมือนเกมมีอะไรวะคู่รักเลยนะผมนะ เออ ปื๊บ เกมนี้สวยงามครับผมบอกเลยนะผมเกมนี้นะผมถ้าได้เข้าฟีเจอร์ฟรีนะผม บอกเลยแตกจุกๆจุกๆปะวะไม่รู้นะผมนะ เออนะครับผมตัวนี้มันก็จะสุ่มเป็นตัวในเกมนะผมนะตอนนี้ก็จะเปลี่ยนถ้าสมมติว่าตัว K เข้าใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็น Y นะฮะผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะเกม พี จี ไม่ค่อยมีอะไรยากนี่เห็นไหมถ้าตัว K มาก็จะเปลี่ยนเป็น Y แล้วก็จะล็อกอยู่กับที่แบบนี้เลยนะฮะผมนะเออขอให้มาแบบเต็มหน้าเหอะ K อะนะฮะเออยังไงได้เพิ่มมาอีกหนึ่งหมุนครับผมเกมนี้ถ้าแบบแม่งช่วงแม่ง แตกแบบบูบาครับบูบาซะเหลือเกินนะนี่ก็เงียบแบบเงียบกริบอะเอายังไงก็ไม่ขึ้นนะผมไล่เบ็ดก็ไม่ขึ้นนะผมบางทีเกมนี้นะครับผมนะแต่ถ้าช่วงมันแตกก็ไปลองไปตามกันดูได้นะผมนะเอ้ยสวยงามครับผม มายังไงแปดสิบเจ็ด ก็ได้อยู่นะเพราะเราเบ็ดน้อยนะฮะเออไปกันต่อมีเคมาไม่มีเคว่ะ แต่ว่าก็สวยอยู่นะวายอะแต่ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่อยากได้วายแม่งเต็มหน้าดอกนี้สิบสวยๆท่านผู้ชมฮะอุ้ยสิบก็แพงเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ามันได้เยอะร้อยห้าสิบห้ามาดอกสุดท้ายได้เท่าไหร่เอ่ยขอสักเออพันหนึ่งไม่ได้หรือสวยงาม ยังไงปลาหกสิบหกโอ้โหก็ได้อยู่นะผมมาถึงแบบ ระเบิดน้อยด้วยนะ <laughs> ลืมนะผมนะ เออสวยงามอยู่นะฮะสามร้อยห้าสิบเก้าดอกแรกนะผมนะ เออไปเพิ่ม bet สักหน่อยละกันนะสักสิบละกันนะฮะท่านผู้ชมฮะมาดูนะผม bet สิบเคยโบบาแล้วมันก็จะยังโบบาอีกหรือเปล่านะผมเคยโบบาแล้วก็ทั้งไม่โบบานะผมนะเคยทั้งได้เคยทั้งโดนนะผม bet สิบนะฮะผมนะมาวันนี้จะเป็นจังใดนะท่านผู้ชมนะฮะดูไปเป็นแนวทางนะฮะผมนะเออสวยเกมหีบสมบัตินะฮะผมนะของค่าย พี จี นะครับผมอือหือ ยังไง มาเปล่า คามอนโอ้โหเปลี่ยน bet มาเงียบเลยว่ะเมื่อกี้น่าจะแบบลองเล่นแบบ bet สามไปเรื่อยๆก่อนนะผมถ้าแบบว่ามันเงียบนานจริงแล้วค่อยเปลี่ยน bet ยังไงมาเถอะไม่ต้องลีลาหรอก ปึ๊บ อีกหนึ่งตัวมาแถวสุดท้ายเลยไปแล้วพวก เลยเสยนะฮะผม เออ ไป อุ้ยกระดิ่งดอกนี้ สวยงาม เอ้ย พันแปดเอาเรื่อง bet สิบเองอันนี้ท่านผู้ชมฮะ เออมาดิพูดถึงนี้ได้สักสองพันก็ถือโอเคแล้วนะครับผมนะทุนสามร้อยนะผมนะเล่นนานจะโดนดูดคืนนะครับผมแล้วก็เล่นนานอาจจะแตกเยอะกว่าเดิมก็ได้นะครับผมนะ เออถ้า bet ไหนแตกก็ลองเปลี่ยน bet ดูกันถ้าเปลี่ยนไปเงียบก็ นะฮะลงไปเรื่อยๆนะครับผมนะหรืออาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ได้แล้วแต่นะผมนะส่วนมากมันถ้าแบบ bet นี้แตกแล้ว bet อื่นยังไม่แตกมันก็จะมีโอกาสแตกมากกว่าเล่นแช่อยู่ bet เดิมนะครับผมแล้วก็ต้องถ้าแตกแล้วก็ทิ้งระยะไว้นิดนึงนะครับผมนะสัก สองสาม วัน สามสี่ วันอะไรประมาณเนี้ยเกมไหนไม่แตกก็ทิ้งระยะไว้ด้วยนะผมแล้วก็ไม่เล่นใหม่มาซ้ำนะผมอาจจะแตกดีก็ได้นะครับผมเอ้ยสวยงามครับผมเข้าฟรี bet สิบก็มาว่ะ เข้าฟรี bet สิบก็มาท่านผู้ชมฮะ สวยงามไปดีเฮ้ย มา มาดูนะผม bet สามเมื่อกี้มันจ่ายเท่าไหร่วะสามร้อย bet สิบก็น่าจะประมาณเก้าร้อยพันหนึ่งนะฮะผมคิดว่า <laughs> เออนะผมเกมแต่ว่าทุนสามร้อยได้มากขนาดนี้ก็ถือว่าแบบ เฟี้ยวเฟี้ยวได้อยู่นะฮะท่านผู้ชมฮะยังไงรอบนี้เป็นตัว J นะผมรอบก่อนเป็นตัว K นะโอ้โหแต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าด้วยนะดูทรงกันดูดิ ไป วายแบบขอเต็มๆไม่ได้หรือ นะฮะ ยังไงสวยงามไปดิ ป๊าบ ดอกนี้ไม่ค่อยมีช็อตโบบาเลยอะ bet สิบอะ อาจจะแบบว่าเออเราแบบเคยแตกไปแล้วด้วยก็ได้มั้ง bet สิบนะเล่นบ่อยที่สุดละมั้งในเกมนี้นะท่านผู้ชมฮะ เออยังไงสวย วายเต็มหน้าพี่ดอกนี้ อู้ สามร้อยสามสิบเบาๆ <laughs> ว่าไม่น่าถึงพันแล้วว่าดูทรงแล้วท่านผู้ชมฮะ เออ น่าจะได้ประมาณอยู่ เออ นั่นแหละนะฮะผม โอ้ย อย่างวะเนี่ย ป๊าบ สองร้อยแปดสิบห้า มา อีกหนึ่งหมุน คำมอมเลยบีม ไม่มีตัวแพงเข้านะผม แต่ว่าตัวเคเยอะนะผมเต็มหน้า สวยงาม สี่ร้อยยี่สิบสาม <laughs> โอ้ อีอย่างวะเนี่ย แต่ข้างนอกจะหนักกว่านะฮะท่านผู้ชมฮะ พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง อุ้ย มาแค่มือมา แค่มือมา แค่มือมาแน่จริง แค่มือมา แก้มือมา ไม่น่า มันไม่แก้นะท่านผู้ชมฮะ เออ ยังไง ภาพ น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ดูทรง bet สิบมันไปเล่นบ่อย น่าจะเปลี่ยนเป็น bet ยี่สิบ แล้วไม่ดีกว่านะผมนะ ผมก็แทงบ่อยนะ bet สิบอะ แต่ว่าผมเล่นทิ้งระยะนะ ไม่ใช่ว่าวันนี้แตกแล้วพรุ่งนี้ไปเล่นอีก ก็จะโดนดูดคืนนะครับผม ทิ้งระยะไว้สักนิดนึง เออ แทบทุกเกมเลยนะท่านผู้ชมฮะ แบบ ถ้าเข้าไปเล่นแล้วไม่แตกนี่แบบจำ bet ไว้นะผมนะ แล้วก็วันสองวันก็กลับไปเล่น bet เดิมนะฮะ เออ แบบนั้นจะถูก เอ้ย แบบนั้นจะแบบ แบบนั้นจะแตกดีนะท่านผู้ชมนะ นะผมก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมฮะ เกมไหนแบบสมมติว่าแตกมามีเศษอย่างเงี้ยสักสามสี่ร้อยอย่างเงี้ยพอเลยนะ ผมไปเล่นทิ้งๆไว้นะ ผมเหมือนไปฝากมันไว้ก่อนนะนะ เออ เดี๋ยวก็ไม่เอาคืนที่หลังนะ ฝากไว้เกมอื่นแบบ เออ ถ้ามันไม่จ่ายก็ฝากไว้แค่นั้นนะผมแล้วก็จำ bet ไว้แค่นั้นแหละนะฮะ เกมนะ เพิ่มสักสามสิบละกันนะ ผมน่าจะไม่มาแล้วผมนะ เออ ยังไง มาเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเปลี่ยนเพจมาปุ๊บเข้าฟรีปั๊บไม่มานะผมนะเนี่ยครับผมตามที่บอกนะ ผมก็ลองลองไปทำตามกันดูได้นะผมนะ ถ้าใครที่อยากเล่นกับผมก็ไปที่คอมเมนต์โปรโมทได้นะครับท่านผู้ชมฮะ เกมหีบสมบัตินะท่านผู้ชม เออ พอที่ สี่สิบเค แล้วกันนะ สี่สิบเค แล้ว สี่เค เองนะ สี่พัน นะ ทุน สามร้อย แตกเท่านี้ก็ถือว่าเฟี้ยวนะครับผมนะ โอเคครับผมไว้เจอกันเกมต่อไปงั้นฝากกดไลค์กดติดตามกดหนึ่ง subscribe กันด้วยคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ